สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับช่องนิยายรักนะคะ ช่องนิยายที่จะพาคุณไปเพลิดเพลินกับนิยายในรูปแบบของนิยายเสียง และเช่นเคยค่ะ ช่วงพูดคุยกันต้นคลิปกับตุ๊กตา เมื่อวานตุ๊กตาได้หยิบยกเอาเรื่องของกัญชามาพูดคุยกัน วันนี้ก็เลยจะขอพูดเรื่องของกัญชงกันบ้าง เคยได้ยินชื่อนี้กันบ้างไหมคะ ส่วนใหญ่คงจะคุ้นชินกับชื่อของกัญชา แต่ตอนนี้ถ้าใครติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของกัญชาอยู่ จะได้ยินว่ามีชื่อกัญชงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะ ว่ากัญชงคืออะไร จริงๆแล้วต้องบอกว่ากัญชากับกัญชงนั้น นอกจากชื่อที่คล้ายกันแล้ว รูปร่างหน้าตาก็คล้ายกันมากๆเลยค่ะ เพราะเป็นพืชที่มีต้นกำเนิดมาจากพืชชนิดเดียวกัน ลักษณะภายนอกจึงแตกต่างกันน้อยมาก แต่ทางด้านสารสกัดที่ได้นั้นต่างกันค่ะ โดยกัญชานั้นจะให้สาร ที เอช ซี ในปริมาณที่มากกว่ากัญชง ส่วนทางด้านกัญชงนั้นก็จะให้สาร ซี บี ดี ได้มากกว่ากัญชา ทีนี้ถ้าเราจะแยกพืชสองชนิดนี้ด้วยตาเปล่า ก็จำง่ายๆเลยค่ะ ว่ากัญชาต้นเตี้ยใบอ้วน ส่วนกัญชงนั้นต้นสูงใบเรียว ใบกัญชาจะมีสีเขียวจัด มี ห้าถึงเจ็ด แฉกเรียงชิดกัน แต่ใบกัญชงนั้นจะมีสีเขียวอ่อน มี เจ็ดถึงสิบเอ็ด แฉก เรียงอยู่ห่างๆ แต่ไม่ว่าจะกัญชาหรือกัญชง ก็มีประโยชน์ที่หลากหลาย ใช้งานได้เกือบทุกส่วนเหมือนๆกัน เพราะฉะนั้นจะปลูกกัญชาหรือกัญชงก็ได้ค่ะ แต่อย่าลืมว่าต้องทำการขออนุญาตปลูกให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นอาจจะถูกจับได้ แต่ฟังนิยายในช่องของเราไม่ถูกจับแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นไปฟังนิยายกันเลยค่ะ รักแค่เอื้อม ตอนที่ ยี่สิบเจ็ด ตำรวจว่ายังไงบ้าง กำลังอยู่ระหว่างรวบรวมพยาน แล้วก็หลักฐานจากกล้องวงจรปิดจากแถวนั้นเพิ่มน่ะ นี่ถ้าไม่ลืมเปิดกล้องวงจรปิดที่ร้าน ป่านนี้ก็คงรู้เรื่องไปแล้ว เบื้องต้นตำรวจเขาก็สันนิษฐานว่าน่าเป็นการชิงทรัพย์นั่นแหละ แต่บังเอิญบังเอิญเฮียน้ำแก่สู้ พวกโจรเลยไม่ได้อะไรไป อมรินทร์บอก พร้อมกับนึกเสียดาย ที่ทาราลืมเปิดสวิตช์ของกล้องวงจรปิดให้ทำงาน หลังจากที่ถอด memory card ออกมา สืบหาตัวคนร้ายเมื่อคราวก่อน แต่อย่างว่าใครเล่าจะล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า แล้วนี่เจรินเป็นไงมั่ง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยังไงก็ยืนยันไม่ยอมกลับบ้านท่าเดียว เลยให้พยาบาลพาไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเมื่อกี้นี้เอง นี่ก็เพิ่งโทรไปบอกพ่อกับแม่ของพี่น้ำเชี่ยวให้รู้เรื่อง เห็นว่าจะจับเครื่องบินไฟล่าสุดกลับมาเลย ไม่รอกลับพร้อมคณะทัวร์ ก็คงจะถึงตอนบ่ายๆ ดีเท่าไหร่แล้วที่เมื่อคืนพี่น้ำเชี่ยวรู้สึกตัว ไม่อย่างนั้นเมยก็ไม่รู้จะบอกคุณลุงกับคุณป้ายังไงเหมือนกัน ไม่อยากจะนึกเลย ถ้าเกิดพี่น้ำเชี่ยวต้องนอนเป็นผักไปจริงๆ เฮ้อ เมริสาพูดแล้วถอนหายใจยาวตอนที่รู้เรื่องเธอเองก็ทำอะไรไม่ถูกไปพักหนึ่งอยู่เหมือนกันแล้วถ้าเช้านี้เธอไม่บังเอิญโทรมาหารามิตาก็คงยังไม่มีใครได้รู้เรื่องนี้อย่างเฮียนะเป็นเห็ดงอกใหม่ได้อยู่เรื่อยๆไม่ยอมนอนเป็นผักเฉาคาเตียงหรอก เมริสาเลยได้ถอนหายใจยาวอีกหนึ่งรอบไม่รู้ว่าควรจะขำหรือเหนื่อยใจก่อนดีไม่รู้อะไรทำให้เธอมือไวโทรหาอมรินทร์ก่อนเพื่อนลืมไปเสียสนิทว่าชายหนุ่มมีตรรกะที่ค่อนข้างเพี้ยน อะไรมองหน้าอย่างนี้หมายความว่ายังไงจะพูดอะไรก็พูดออกมาเลยอย่ามาด่ากันทางสายตาแต่เดี๋ยวก่อนขอรับโทรศัพท์ก่อนอย่าเพิ่งด่าตอนนี้เดี๋ยวขาดตอน อมรินทร์พูดพร้อมกับหยิบโทรศัพท์ของตัวเองขึ้นมากดรับสายก่อนจะเปลี่ยนเป็นโหมดจริงจังเมื่อคนที่โทรเข้ามาคืออัคนีที่เป็นธุระคอยประสานงานกับตำรวจให้ว่าไงเอ็มได้เรื่องอะไรบ้าง พอรู้ว่าเป็นอัคนีโทรเข้ามาเมริสาก็ขยับเข้ามาใกล้ทันทีเพราะนึกรู้ว่าคงจะเป็นเรื่องคดีของทาราอมรินทร์เลยกดเปิดลำโพงเพื่อให้หญิงสาวได้ยินไปพร้อมกัน ยังไม่เจอตัวคนร้ายหรอกแต่เจอคนที่น่าสงสัยแล้วรู้ไหมว่าเป็นใครถ้ากูตอบถูกจะได้รางวัลเป็นเงินล้านไหมล่ะมาเล่นทายคำถามอยู่ได้รีบๆบอกมาเถอะ เสียงอัคนีตอบกลับมาด้วยภาษาที่แสลงหูบ่นเพื่อนว่าตนไม่ได้กำลังเล่นก่อนจะยอมบอกแต่โดยดีน้องทิพย์กล้องวงจรปิดตรงหัวมุมถนนจับภาพได้ว่าเดินผ่านกล้องไปมึงว่าน้องเขาไปไหนมา อย่าบอกนะว่าได้แค่เดาไม่มีหลักฐานยังไงก็คงทำได้แค่สอบปากคำในฐานะพยานที่อาจจะมีส่วนรู้เห็นเท่านั้นล่ะ เอ็งพูดเหมือนมั่นใจว่าน้องเขาเป็นคนร้ายอย่าลืมนะโว้ยว่านั่นน่ะแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆไม่ใช่พวกโรคจิตบ้าคลั่งสติไม่สมประกอบจะได้มีแรงจ้วงแทงคนตัวโตๆอย่างเฮียได้ตั้งสามแผล สติไม่สมประกอบมีภาวะบกพร่องทางจิตอย่างนั้นเหรอเมริสาเหมือนจะฉุกคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้รีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาต่อสายหาอดีตอาจารย์ที่ปรึกษาของตนทันทีสวัสดีค่ะอาจารย์อาจารย์พอจะมีเวลาคุยกับเมยสักครู่ไหมคะพอดีเมยอยากรู้เรื่องของน้องทิพย์นะคะ แสงสว่างสีขาวที่บาดในตาทำให้ดวงตาที่กำลังจะลืมต้องหลับลงยังไม่อาจจะสู้แสงก่อนจะค่อยๆพยายามลืมมันขึ้นมาใหม่อีกครั้งเมื่อได้ยินเสียงเรียกที่คุ้นหู แม่ เสียงแหบพร่าดังหลุดลอดออกมาจากริมฝีปากที่แตกระแหงเมื่อภาพที่พร่ามัวเริ่มปรากฏชัดแม่ร้องไห้ทำไม มือหนายกขึ้นตั้งใจจะเช็ดซับน้ำตาให้กับมารดาแต่ก็ไร้ซึ่งเรี่ยวแรงทำได้เพียงแค่ยกให้ลอยขึ้นมาจากเตียงเท่านั้นก่อนที่คนเป็นแม่จะคว้าเอาไปกุมไว้แน่นพร้อมกับรอยยิ้ม ว่าไงไอ้ลูกชายหลับสบายเชียวนะนึกว่าจะไม่ตื่นขึ้นมาทักกันซะแล้ว อีกหนึ่งเสียงที่คุ้นหูดังขึ้นมาจากข้างเตียงอีกฝั่งให้ทาราต้องผินหน้าไปมองแล้วก็ได้เห็นคนที่ได้ชื่อว่าเป็นบิดากำลังยกแขนเสื้อขึ้นซับน้ำตาเช่นกัน แค่งีบหลับเอาแรงนิดหน่อยเอง ทาราตอบพร้อมกับส่งยิ้มซีดเซียวไปให้คนทั้งสองที่ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ารักเขามากมายเพียงใดซึ่งความรักที่เขาเองมอบให้นั้นก็ไม่ได้ลดน้อยยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลย เดี๋ยวแม่ไปตามหมอมาให้นะ แม่ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวพ่อไปเอง คนที่ได้ชื่อว่าเป็นสามีรีบอาสาแทนภรรยาแล้วเปิดประตูออกจากห้องไปก่อนจะกลับเข้ามาใหม่พร้อมกับเจ้าหน้าที่ชุดขาวและตามมาด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ตรงเข้ามารุมล้อมรอบเตียงกว่าจะพูดจาซักถามกันเสร็จทาราก็พลอยหลับไปอีกครั้งด้วยความอ่อนเพลีย ทาราลืมตาขึ้นมาอีกครั้งพร้อมๆกับรับรู้ว่าเป็นเช้าวันใหม่ของอีกวันและร่างของผู้หญิงที่คอยอยู่ข้างเตียงเขาก็ยังคงเป็นร่างที่คุ้นตาของมารดาอยู่เช่นเคยอาการผิดหวังเล็กๆปรากฏขึ้นบนดวงหน้าเมื่อกวาดตามองหาใครอีกคนแล้วไม่เจอซึ่งดูเหมือนคนเป็นแม่เองจะเดาความคิดของคนเป็นลูกออกเช่นกันหนูรินเพิ่งกลับไปเมื่อวานเธออยู่เฝ้าลูกทั้งคืนแม่เพิ่งมาเปลี่ยนก่อนลูกตื่นแป๊บเดียวเองเดี๋ยวก็มาใหม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ทาราส่งยิ้มเก้อไปให้มารดาที่โดนรู้ทันก่อนจะต้องชะเง้อคอยาวเมื่อได้ยินเสียงเปิดประตูแต่แล้วก็ต้องผิดหวังเมื่อคนที่เดินเข้ามาเป็นอมรินทร์ไม่ใช่คนที่เขาหวังอยากจะเจอ โห อะไรกันเฮียเห็นหน้าผมนี่ไม่ดีใจเลยเหรอดูดิทำหน้าผิดหวังซะ อมรินทร์บ่นพร้อมกับหันไปยกมือไหว้ทักทายมารดาของทาราก่อนจะหันกลับมาทำหน้าทะเลนถามใส่ลูกพี่ รอเจรินอยู่อะดิ พูดมากนะ ทาราตอบว่าเบาๆไม่จริงจังนักพร้อมกับส่งยิ้มให้ตัวป่วนประจำร้าน ที่ร้านเป็นยังไงบ้าง ก็วุ่นๆกันนิดหน่อยแต่ไม่ต้องห่วงหรอกครับพวกผมเอาอยู่นี่ก็ผลัดกันมาเยี่ยมเฮียทุกวันวันนี้ผมโชคดีหน่อยจับได้ไม้แรกเลยมาเจอตอนเฮียตื่นพอดีว่าแต่เฮียเถอะครับเป็นไงมั่งหลับไปตั้งหลายวันจนผมงี้ใจคอไม่ดีเลยขนาดเข้าป่าไปพบพระเจ้าตาได้รับมอบพระอบจนได้พบนางโมราแล้วก็โดนโจรป่ามันฆ่าตายไปเรียบร้อยเฮียก็ยังไม่ตื่นนี่กะว่าถ้าวันนี้เฮียยังไม่ตื่นผมจะขี่ม้านิลมังกรของสุดสาครไปขอของวิเศษจากพระเจ้าตาอีกคนมาให้แล้วนะเนี่ย <laughs> โอ๊ย ทาราลืมตัวหัวเราะเสียงดังจนกระเทือนถึงบาดแผลจนต้องยกมือขึ้นมากุมไว้แต่ก็ยังไม่ยอมหยุดหัวเราะ ดีใจว่ะที่มีโอกาสได้ตื่นมาฟังมุกควายๆของแกอีกไอเอโหเฮียคนอุตส่าห์เป็นห่วงลองถ้าด่าผมได้ขนาดนี้คงไม่ได้เป็นอะไรแล้วละมั้งว่าแต่ถ้าผมให้เฮียเล่นละครอีกสักเรื่องนี่เฮียไหวมะ ฮึ ทาราทำหน้าไม่เข้าใจในทันทีอมรินทร์เลยขยับเข้าไปใกล้กระแอมกระไอแล้วเริ่มต้นเล่าแผนการที่ตระเตรียมไว้ให้ฟัง พร้อมไหมพี่ริน อืม รามิตาหันไปตอบรับเมริสาพร้อมกับกระชับสิ่งของที่อยู่ในมือมั่นสายตามองไปที่ประตูทางเข้าบริษัทอย่างมาดหมายก่อนจะสูดลมหายใจลึกแล้วพยักหน้าชักชวนให้คุณหมอสาวก้าวเข้าไปพร้อมกับตน สวัสดีค่ะทุกคน รามิตาเอ่ยทักทายพร้อมกับรอยยิ้มหวานทันทีที่ก้าวเข้าไปในแผนกของตน อ้าวรินมายังไงนี่ยังพักร้อนอยู่ไม่ใช่หรอเสียงเพื่อนร่วมงานเอ่ยทักยังแปลกใจเมื่อเห็นคนที่เพิ่งลาพักร้อนไปเมื่อไม่กี่วันก่อนใช่ค่ะพอดีรินกำลังจะมีข่าวดีอดใจรอให้ถึงวันทำงานไม่ไหวเลยมาบอกกับทุกคนให้ได้รู้ก่อนข่าวดีอะไรหรอ คำถามถูกตั้งขึ้นพร้อมๆกับการขยับตัวอย่างสนใจใคร่รู้ของสาวๆในแผนกรามิตาปั้นยิ้มเขินอายก่อนจะหยิบซองสีชมพูในกระเป๋าของตัวเองออกมาส่งให้กับทุกคนท่ามกลางเสียงอื้ออึงแสดงความยินดีที่จริงบ้างหลอกบ้างแต่นั่นย่อมไม่สำคัญในเมื่อเป้าหมายที่หญิงสาวต้องการเป็นสิ่งอื่น แค่นี้จะได้ผลเหรอคะพี่รินเมยว่าเราเอาไปให้กับเจ้าตัวเขาตรงๆเลยไม่ดีกว่าหรอ ทำแบบนั้นมันดูจงใจไปแล้วเมยเชื่อพี่สิว่ามันต้องได้ผลยายพวกนี้ขาเมาจะตายโดยเฉพาะคนหน้าไหว้หลังหลอกอย่างยายฝนยังไงคนคนนั้นก็ต้องรู้เรื่องนี้แน่ รามิตาเอ่ยยังมั่นใจในเมื่อทางตำรวจไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิดเพราะหยาดทิพย์เองก็ให้การปกติไม่มีพิรุธใดๆแถมจากการที่ตำรวจไปสอบปากคำทารามาเมื่อวานทาราเองก็ไม่เห็นหน้าคนร้ายวิธีที่จะทำให้หยาดทิพย์ยอมรับความผิดปกติของตัวเองเพื่อที่จะได้ไม่ไปทำร้ายคนอื่นอีกก็เห็นจะมีแต่ต้องวางเหยื่อล่อเท่านั้นจากนี้ไปก็แค่เตรียมพร้อมและรอรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น